วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นเจ้าตัวลาวินนะครับ ซึ่ง rune นะครับก็จะเป็น Awake Spirit Dragon Claw นะครับ ซึ่ง rune เนี่ยเราสามารถใส่เป็น Rampage หรือว่า Rage ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตีเร็ว 26 นะครับ ส่วนพลังแฝงนะครับผมก็จะใช้เป็น Mark of Frost นะ ความจริงอ่ะมันจะเป็นเคียวใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ Mark of Frost จะคุ้มกว่าเคียวครับ เพราะว่า Mark of Frost เนี่ยเวลาเราน้ำแข็งมันหายหมดปุ๊บใช่ปะมันก็จะเด้งโล่มาให้เราครับ ซึ่งจะให้ตัวของเราเนี่ยมันรอดง่ายนะครับ ส่วนพลังแฝงสีแดงนะครับ อันแรกเนี่ย เวลาเรา kill หรือว่า assist นะครับ มันจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับ 9%แล้วก็ mana 15%นะครับ ส่วนอันที่2นะครับก็จะเป็น damage เวท damage กายภาพปกติเลยครับ ซึ่งมันจะบวก ส่วนไอเทมก็ตามนี้เลยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ มาครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเล่นกับน้องแชมป์แล้วก็น้องเอิร์ธนะครับ เทคนิคการฟาร์มก็แค่ขึ้นดาบฟาร์มชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ออกรองเท้าตีเร็วเลยนะ ให้มันฟาร์มเร็วในช่วงต้นเกมครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราจะฟาร์มนะครับให้อัพ1มาฟาร์มนะ แต่ผมไปกดผิดนะครับ ไปอัพ2มานะ ก็เลยผิดพลาดไปเลยนะครับ มาอธิบาย skill ติดตัวของเจ้าตัว วาลาวินก็แล้วกันนะครับ เนี่ย อันนี้คือ skill 2นะครับ skill ติดตัวนะครับ เมื่อเราทำการโจมตีปกติ 3 ครั้งนะครับ การโจมตีครั้งต่อไปนะครับ มันจะยิง 1 นัดอ่ะ มันจะออก 3 ลูกเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นปะยิงแค่ 1 นัดแล้วมันจะพุ่งไป 3 ลูกครับ ซึ่งถ้าเราตีเสร็จแล้วมันก็จะแล้วแต่ stack นะครับ ถ้า stack หายมันก็จะรีใหม่ครับ ให้เราโจมตีปกติอีกครั้งนะ ส่วน skill 1เนี่ยมันก็จะเป็นการยิงปกติ 3 ครั้งเหมือนกันครับ แต่ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะยิงออกไปรัวๆเลยครับ แล้วมันจะโดน 3 เป้าหมายครับ ถ้าเราเล็งเป้าหมายหลักก็จะโดน damage 100%เต็มๆนะครับ แต่ถ้าเป้าหมาย 2 หรือเป้าหมาย 3 เนี่ยมันจะโดนแค่ 50 เนาะ ส่วน skill 2นะครับก็จะเป็นทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 80%นะครับ แล้วก็ buff โล่ให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ แล้วมันก็จะกัน CC ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มันจะยิงศัตรู slow ด้วยครับ ส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการ stun ศัตรูนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับระยะครับ ถ้าใกล้ก็จะ stun แป๊บเดียว ถ้าไกลก็จะ stun โคตรนานนะครับผม มาเดี๋ยวเรามายิงใส่ดีแลกให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้าระยะใกล้มันก็จะ stun แค่แป๊บเดียวนะครับ เลนบนโดนแล้วนะครับ อันนี้เราเดินมาเคลียร์กลางเลย ซึ่งตัวลาวินเนี่ยถามว่ามันโกงไหมมันก็ไม่ได้โกงนะครับ มันอยู่กลางๆนะครับ สามารถเล่นได้ตั้งแต่ rank bronze ถึง rank con ต้นๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างน่าเล่นมากเลยครับ มันคล้ายๆกับเอลินดอร์นิดนึงนะ แต่ถ้าถามว่าความพิ้วเนี่ยใครพิ้วกว่าก็ต้องเอลินดอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเอลินดอร์เนี่ยมันพิ้วกว่าอยู่แล้วนะ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีแค่ skill 2ครับ ซึ่ง cooldown late game มันก็แป๊บเดียวเองนะ ไม่ได้นานนะครับ skill 2ประมาณ 6 วินะ น้องแชมป์ครับผม น้องแชมป์ล่วงนะ อันนี้เรามาเดินเคลียร์กลางเลยครับผม เทคนิคการฟาร์มนะ ก็พยายาม ตัด creep ไม่ใช่เลยต้องพูดว่าเทคนิค carry ฟาร์มครับ เดินไปแท็ก creep นะครับ เพื่อให้ตัวเองรวยที่สุดนะ เพื่อเอาดาบคีมานะ ถ้า carry มันได้ดาบคีเนี่ยมันแรงมากครับ combo เจ้าตัวลาวินเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ แค่เพื่อนๆเนี่ยกด skill 1นะครับ แล้วก็ตามด้วย skill 2เนาะ เพราะว่าถ้ากด 1 ปุ๊บนะครับ มันจะมีอยู่ 5 วินะครับ ส่วน skill 2เนี่ยเวลาเรากดปุ๊บนะครับ มันจะติด critical นะครับแบบ 100%เนี่ยแค่ 3 วินะครับ ซึ่งเมื่อเอามาใช้กับ skill 1ที่มันปล่อยปิ้วๆไปนะ มันจะติดคีแบบโคตรรัวนะครับ ซึ่งโกงมากเลย combo นี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะ อันนี้ผมก็จะฟาร์มตาม timing เลยนะครับ ไม่ต้องหลุด timing นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยนะ คือเกมนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยเก็บมังกรนะ ผมจะรีบๆฟาร์มหาตังค์เดินไปแท็กเลนอะไรแบบนี้นะครับผม เพื่อจะเอาของมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับ เห็นปะเวลาผมยิงอะ ถ้าผมกด skill 1อะเห็นปะเมื่อกี้ มันจะกดกระจายไป 3 นัดเลย เพื่อนๆจะเห็นนะ เมื่อมันอยู่เป็นหมู่นะครับ มันเป็นผล skill ของ skill 1ครับ ซึ่งโกงมากๆนะ มันเป็น skill ที่ค่อนข้างจะทำให้เราเคลียร์ creep โคตรเร็วนะ เนี่ยครับ เห็นปะเห็นปะ เนี่ยแหละครับ มันจะมีหลอดชาร์จอยู่นะครับ ประมาณ 5 วินะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับ ที่เอาไป combo กับ skill 2ของเจ้าตัวนี้แล้วโกงมากๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ Mark of Frost ของเราได้แล้วนะ เคียว patch นี้เนี่ยไม่โหดนะครับผม เป็นเคียวที่แบบว่า ถ้าถึง 6 นาทีแล้วมันก็จะหายเลย แล้วก็ เวลาเคียวเด้งนะครับ มันก็อยู่แค่ 0.5 วินะ ไม่นานนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ได้เปล่านะ เพราะว่าถ้าลาวินมันโดน ถ้ามันโดนโถมเยอะขนาดนี้ไม่ต้องมาเคลียร์นะครับ เพราะว่าตัวมันเอา คือมัน skill หนีน้อยนะครับ ถ้าไปโดนแบบ เยอะๆแบบนั้นก็คือ ตายแน่นอนครับ ไม่น่าจะรอดนะ อันนี้ผมก็จะฟาร์ม blue เลยนะครับ ก็เป็น carry อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะฟาร์มไวอยู่นะ อันนี้เราต้องไปรับกลางครับผม โอเค เราก็กดดึงเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะเคลียร์ creep เร็วมากนะครับ ถ้ากดหนึ่ง โดนผลักว่าชิบหายแล้วไง โอเคครับผมไปฟาร์มเลย ต้องบอกเลยนะครับว่า passive ของเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะโกงอยู่นิดนึงนะ คือเอาตรงๆนะเป็น carry อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะพิ้วอยู่นะ พิ้วนิดนึงนะครับ เอาไว้แบบไปยืนคู่กับมาลอดเนี่ย มีคนแทงให้ก็คือโกงไปเลยนะ เอาดินดิสตายเนี่ย โอ้ไม่ตายว่ะ โอเคครับผม เจ้าจังหวะนี้มีเทียนแทงให้นะ เราก็ไฟไปเลยนะ คือตัวนี้มันเหมาะกับการ kite มากเลยนะครับ เนี่ย เวลากด skill 2เห็นไหม ว่าแหวนปลาดาวกระจายมา แบบว่าเราจะไม่ติด stun อะไรเขาเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะเวลาผมกด Mark of Frost ครับ มันจะมีโล่เด้งครับ ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ย กลับมาสวนฮีโร่ฝั่งลูนตาได้ ซึ่งโกงมากๆนะ แต่เจอดีแลกรอบนี้จะรอดไปเนี่ย stun ไป เฮ้ยเฮ้ยมาดิ มาดิ โอ้โห ถ้าเรามีเลือดเยอะกว่านี้นะครับ ถือว่าแรงจริงนะ รีบเร่งดาบคีเลยครับผม คือถามว่าตัวอะไรแก้ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะน่าเป็นไวโอเนาะในช่วง late game นะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันแพ้พวกยังไงอ่ะ มันแพ้พวกแบบโจ๊กเกอร์ไวโอหรือเปล่านะ เพราะว่าเวลาไวโอ late game ยิงเนี่ยมันคือมันตายเลยนะครับ โอกาสรอดไม่แทบไม่มีนะ อันนี้เราเห็นลินิสเขาอยู่ล่างนะครับ อันนี้ผมก็จะมาตัดแดงนะ เอามอทอสมาดิครับ มาดิ มาดิ คือเอาตรงๆนะ เจ้าตัวนี้เนี่ย late game นะครับ ถ้าไม่ออกมูลามประสาทเนี่ยคือตีแทงไม่เข้าเลยนะครับ แนะนำนะครับ late game ควรออกนะครับ ถ้าไม่ออกคุณจะตีแทงไม่เข้าเลยนะ แต่มันจะเป็นตัว kite ไปเรื่อยๆครับผม kite แบบติดคีติดคีไปเรื่อยๆนะ จังหวะนี้ก็ได้ buff ฟ้าครับผม เดี๋ยวเราไปเอาเลนบนเลยนะ เห็นเพื่อนเคลียร์ไว้แล้วนะครับ เนี่ยมอทอสเนี่ย ถ้าโดนตัวเรามี buff แดงเนี่ย คือมัน kite ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งตัวเราถ้ามี buff แดงเนี่ยมันโกงมากนะครับ โอเค ตอนนี้ได้ดาบคีแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บมังกรเล็กก่อนนะ ค่อยเอาไปเอาบน มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ผมลืมบอกไปเลยว่า skill หนึ่งของเจ้าตัวลาวินมันตีป้อมได้นะครับ ซึ่งเห็นปะเวลาผมปล่อยเข้าไปเนี่ย มันจะตีรัวๆนะครับผม มันก็คือการโจมตีปกติ 3 ครั้งนะครับ การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ย มันจะตีรัวๆครับ ซึ่งจะทำให้ตีป้อมแรงมาก ก็เป็นอีกหนึ่ง skill นะครับ ที่ carry ส่วนใหญ่จะไม่มีนะ มันคล้ายๆ VO เปล่า skill หนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจนะ น่าจะคล้ายๆ VO นะ แบบเวลากลิ้งปุ๊บ ยิงแบบหลายๆนัดนะ อันนี้เราถ้าเล่นป่านะครับ ควรเวทนะครับ ถ้าเกมนำนี่เราเวทเลย โอเค โอเมก้าตายแน่นอนครับ เอามอทอส มอทอสตายเนี่ย ตายเนี่ย สวย คือ skill 2ของเราเนี่ย มันจะ stun ศัตรูด้วยครับ อ้าว เรียบร้อยครับผม ไม่น่ารอด ว่าไง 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 ดีแลก ดีแลกต้องถอยนะครับ เพราะว่าตัวเราเริ่มแรงแล้วนะ โอเค แต่ถ้าเราโดน CC แวนเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถกด skill 2แล้วเดินออกมาได้นะครับ โอเคอันนี้ผมได้ป้อมละตีเข้าไปเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ ตีป้อมแรงมากนะครับ skill 1เนี่ย ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ไต่ rank ได้สบายเลยนะครับในช่วงต้นๆนะ โอ้แวน มันจะขึ้นอยู่กับระยะนะครับ skill 3เนี่ย เผลอๆเนี่ยมันเปิดคลองได้ด้วยตัวเองเลยเนี่ยผมดูทรงแล้วเจ้าตัวนี้นะคล้ายๆตัว เอเลนดอร์มากเลยนะ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมออกเป็นดูดเลือดนะครับค่อนข้างจะโกงมากๆมาวะมาวะมาวะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ฟาร์มแดงเสร็จก็มาฟาร์มไม่ใช่ดิฟาร์ม blue ต่อก็มาฟาร์มแดงต่อนะครับ <laughs> คือมังกรถ้าว่างๆเนี่ยเราก็เก็บไปเลยนะครับมังกรนะครับไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ ถ้าไม่มีอะไรจากการเวทป่าไม่มีอะไรทำแล้วก็เก็บมังกรไปเลยครับชิวๆครับผม ตอนนี้รีบหาตังค์นะครับ โหเพื่อนๆดู skill 1นะครับของเจ้าตัวราวินนะครับซึ่งเห็นปะเวลามันเคลียร์ creep มันเคลียร์ไวมากๆบอกเลยว่าใครแบบเล่นลาวินโกงๆเทพๆนะมีตัวค้ำหน้าให้แบบหนาๆเนี่ยถือว่าโกงมากนะอ้าวลินดิตายเนี่ย อ้าวโดน stun ครับไม่น่าจะรอดนะมอทอสมอทอสมอทอส มอทอสก็ได้อ้าวแวนตายแน่นอนครับแวนไม่น่าจะรอดนะ อุ้ยโอ้โหเสียดาย เมื่อกี้เขาวิ่งเข้าไปในป้อมนะครับช็อตนี้เรามาตีกลางก่อนนะเอาป้อมกลางให้แตกนะครับ น่าจะตายหมดทีมอ่ะอันนี้ถอยเลยครับถอยกลับไปตั้งหลับฟาร์มนะ ตอนนี้เนี่ยอยากได้คองมากเลยนะครับ แต่ต้องมีคนแทงให้ผมนะ เฮ้ย buff แดงเกิดนะครับเดี๋ยวเราไปตัดอะไรให้หมดเลยนะ คือตัวเราเนี่ยมันโซโล่ลินดิสได้อยู่นะครับแต่ต้องเป็นการโซโล่ในระยะไกลนะครับ เช่นเราเห็นลินดิสโผล่บน map สูงๆนะครับเรายิง ulti ของเราขึ้นไปแล้ว stun นะครับแล้วก็เดินไปฆ่านะซึ่งมันจะ stun นานมากเนี่ยลินดิสมาแล้วนะครับอย่างนี้นะ เราพยายามกด stun ให้โดนครับผม โอเคเนี่ย stun นะครับแล้วก็ตามด้วย1เลยครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แวนซ้อนหลังครับ เราก็กดดูดเลือดขึ้นมาครับผมแล้วก็กด skill 2นะครับเพื่อให้แวนปา stun ไม่ติดเรานะครับแล้วก็กลับมาสวนนะอันนี้เป็นโอเมก้าครับผมเขาต้านทานการไขของเราไม่ไหวอยู่แล้ว ชึบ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 เฮ้ยคอสคิวปะเนี่ยคอสคิวปะเนี่ยมาดิมาดิโอ้โหเทวนาถลานครับผมมีสิทธิ์ที่เราจะจบเกมได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะน่าเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย ใครที่ยังไม่รับไปรับนะครับไปรับเลยนะเอามอทอสมอทอสมอทอส stun ไปครับผม โอ้โหเผลอๆมันก็เป็นตัวที่ตีป้อมแรงอยู่เนี่ยเช่นเรากด skill 1แล้วก็ไปกดโจมตีปกติสัก3ครั้งนะครับแล้วก็มากด skill 1นะครับแล้วก็ปล่อยปิ้วๆไปนะป้อมก็แตกนะครับ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวใหม่นะครับ หวังว่าจะได้ trick แนะนำการเล่นในตำแหน่ง jungle นะ ซึ่งตัวใหม่ก็สามารถนำไปเล่นในตำแหน่ง jungle แล้วก็ carry แล้วก็เลนกลางได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ หลากหลายประสบการณ์ในการเล่นมากเลยนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ ส่วนเซตไอเทมเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบช่องของผมนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมพากันกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บาย โห skin โอเมนสวยมากเลยนี่หว่า